ตอนแมงเม่า อ้าวหนูหิน เอาข้าวเปลือกในกระโปรงนี่ไปเกลือไก่แหน่ไป จ้า <laughs> กุ๊ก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 เอาเอามากินมากินข้าว คือเอาข้าวเปลือกให้มันกิน ข้าวเปลือกบ่คาคอมันบ่ คือบ่ให้มันกินข้าวสาร ไก่มันบ่คือคนข้าวเปลือกบ่คาคอมันดอก กุ๊ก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 กินติล่ะ สิเคียเฮ็ดหยังข้าวเต็มเดิ่นบ้านยังสิเคียอีก <laughs> มันก็เคียไปตามประสาไก่นั่นล่ะลูก แม่เห็นมันพากันเคียอยู่นั่นแหละ มันสอนให้ลูกมันหากิน ไก่น้อยพวกนี้บ่มีแม่มันก็บ่ตายฮู้บ่ โอ้ อีพ่อมาแล้ว อีหยังนั่นพ่อ
ฮังปวก
เอามาเฮ็ดอีหยังนี่
ให้ไก่กิน เอาเสียมสับฮังปวก กินแต่ข้าวเปลือกเดี๋ยวมันสิบ่อ้วน
คนกินปวกได้อยู่บ่พ่อ
บ่ได้บ่ได้ แต่ถ้าเป็นแม่ปวกนั้นกินได้
อ่า
อ้าวก็แมงเม่านั่นเด้ ปวกมีปีกนั่น
อู้
คั่วกินมันขนาด
โอ้เสียงฟ้าฮ้อง
ฝนสิตก เมื่อคืนฝนตกจนสอดแจ้ง พอตกแลงแมงเม่าออกมาบินเต็มเลย
กินได้บ่นี่พ่อ มันคือโตน้อยๆ
แมงเม่าขี้หมา เขาบ่กินกัน ต้องโตใหญ่ๆ
แมงเม่ามันมาตอมไฟตะเกียง อีพ่อเอาน้ำใส่กะละมังมาวางไว้ใกล้ๆไฟ แมงเม่าตกลงไปในกะละมัง ได้พอประมาณแม่ก็เอาแมงเม่าไปเอาปีกออก ล้างน้ำให้สะอาด คั่วเกลือ อืมหืมแซ่บ มัน อย่ากินหลายมันสิฮาก ไขมันมันหลาย จ้า ใส่กระทงไปกิน กินอีหยังบักเป็ดบักกิน คั่วแมงเม่า
คั่วแมงเม่า
แมงเม่าคั่วเกลือ มันอร่อยนะคะ แต่ว่าถ้ากินมากไป มันอาจสิฮากได้เพราะว่าเลี่ยน คอเลสเตอรอลสูงค่ะ โห รู้มาก ยังมีอะไรอีกไหมที่กินไม่ได้เนี่ย กินแค่เป็นอาหารว่างค่ะ